สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในที่สุดก็ออกมาจากกักตัวแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังไปตัดผมนะคะ เป็นร้านเกาหลีชื่อ Green Pasture by Hajin อ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะกำลังอยู่ระหว่างทางจองเอาไว้ห้าโมงนะ รถติดนิดหน่อยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะไปทันนะ แต่สีผมก็ยังเป็นแบบสายฝออยู่ แต่ว่าจะลองไปตัดผมร้านเก่าดู เห็นคนไทยเขาฮิตๆกันนะคะ ก็มาดูว่าตัดออกมาแล้วจะเป็นยังไง จะแบบเข้ากับสีผมหรือเปล่า หรือต้องไปทำสีผมสีดำนะ เดี๋ยวไปถึงร้านแล้วไปดูกันจ้ะ ถึงแล้วสายนิดหน่อยกำลังรีบเดินไปจ้ะ เราต้องไปจอดรถแล้วก็เดินมานะคะ จอดรถแบบว่าซอยข้างๆ ตรงสุขุมวิทสี่เก้าแถวเนี้ยแหละ นี่คือร้านจ้ะ เกาไหมคะ ไม่เกา เสร็จแล้วค่ะซาลังเฮโยไหม การตัดผมนะ เข้ามาก็จะมีแอปให้ลงทะเบียน แล้วก็บอกว่าชื่อนามสกุลอะไร มีไข้ไหม แล้วก็ไปสระผมใช่ไหมคะ แล้วก็การตัดผมจะเป็นตัดแบบแห้งก็คือสระแล้วก็มาไดร์ก่อน แล้วก็ซอยแบบกรอบหน้านะคะ ช่างชื่อคุณเจนนี่นะคะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะ ก็คุณเจนนี่บอกว่าพยายามทำให้เกาที่สุดแล้วนะคะ แต่ด้วยสีผมที่ไม่ให้ก็เลยจะออกมาฝอๆหน่อย คิดยังไงบ้าง ชอบกดหนึ่ง ไม่ชอบกดหนึ่ง <laughs> ชอบกดหนึ่ง ไม่ชอบกดสอง เมนมา โอเค ใครจะตามก็แอดไลน์เขาแล้วก็ไปจองได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเอาไว้ใน description box ค่ะ บ๊ายบาย